สนับสนุนช่วงรายการโดย และปคาสติ๊กเกอร์มาตรฐานจากเยอรมนี
เฮ้ยบีม
ว่า
พี่ไม่เข้าใจว่ะน้อง น้องมั่นใจแหละว่าพวกกระบะป้ายแดงเนี่ยไม่แรง
ผมเหรอ ผมไม่รู้ ก็เห็นบอก modify กันหลักหมื่นก็เฮ้ยมันแรงเหรอ
หมื่นเหรออยากลองของจริงป่ะ
เออ
อยากลุ้นป่ะกล้าป่ะ
เป็นไง กล้าดิทำไมไม่กล้า แล้วทำอะไรจะให้ผมทำอะไร
เดี๋ยวไปนั่งอยู่กับน้องพี่ หมูหยองหมูหยองรุ่นน้อง
เหรอ
เฮ้ยคนนี้แรงแรงจริง
อ่ะเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์หน่อยแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปดูว่า ยังไม่ต้องสัมภาษณ์เข้าไปสัมผัสหมูหยองก่อนแล้วว่าหมูหยองเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์
ได้ภารกิจเสี่ยงตาย
ใช่
ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โห มา เดี๋ยวว่าทำไมทำไมถึงชื่อหมูหยองอ่ะ
เออพอดีที่บ้านมีโรงงานหมูหยองอยู่แล้วครับแล้วก็เลยหันเหมาทำรถนะสนุกชอบสนุกมากกว่าครับก็เลยว่าเออมาทำรถครับ
ครับ อ๋อ อ๋อเลย modify เต็มๆนะฮะ
ครับผม ครับเพราะแต่ก่อนก็อยู่กับอาจารย์เบิร์ตมา
อ๋อนะฮะ
พอสมควรครับก็เลย
แล้วไม่ปกติแล้วเห็นบอกว่าบ้าขนาดว่าต้องออกรถป้ายแดงแล้วมาโมเลย
ครับผมก็บางทีลูกค้าซื้อมาประมาณสองวันก็ทำเลยครับสี่วันก็เสร็จประมาณสี่วันก็ทำเสร็จแล้วครับ
เหรอฮะ คือได้กลิ่นใหม่รถป้ายแดงแล้วก็ยังแรงอีกต่างหาก
ใช่ครับผม
แล้ววิ่งไงคันนี้พิกัดอยู่กี่วิฮะ
คันนี้มันวิ่งอยู่สิบสามสิบสามหนึ่งครับ
สิบสามจุดหนึ่งโอ้โหเฮ้ยเร็วนะ
ครับผมยางยางเรเดียลครับอันนี้ยัง
ยางเรเดียล
ตอนนี้ step นี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางอะไรครับ
ขอโทษขอโทษกลัวป่ะเนี่ยนั่งคุยอยู่นั่นน่ะกลัวเปล่า
ฮะ ไม่มีเราคุยกันอยู่ว่ามันแรงยังไง
กลัวเปล่า
ครับผม
ละคิวยาวแล้ว
เหรอ
ซัดเลยซัดเลย
เอาจะซัดเลยนะฮะไม่สัมภาษณ์นาทีนี่ซีซัวตลอดนะครับ
ครับ ครับผม
มาคุณผู้ชมครับ
ประตูใหม่ให้ทีครับ
ได้ครับผม ซุ้มเสียงคุณผู้ชมครับเร้าใจมาก ควันท่วมๆนะฮะ เดือนหนึ่งเปลี่ยนยางกี่ชุดครับ
เอ่อเดือนหนึ่งก็ อาทิตย์พูดเป็นอาทิตย์ดีกว่าอาทิตย์อาอาอาทิตย์ละสองคู่ครับ
มาเต็มจริงๆคุณผู้ชม อันนี้เป็นการ burn ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
คือยางนี้มันไม่มันไม่ใช่ยางแข่งอะครับมันเป็นยางที่แบบเออมา test
อ๋อเราต้องทำให้ร้อนก่อนเพื่อให้เกาะถนน
เป็นในในรุ่นยางเรเดียล
ครับ อันนี้เป็นอะไรอะครับ
อันนี้เป็น boost speed ครับ
อ๋อกล่อง burn ต่อคุณผู้ชมครับการ burn นี่ทำให้ยางได้อุณหภูมินะฮะ ปกติแข่งขันที่นี่ประจำ
ใช่ครับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจะไปขอนแก่นมาครับ
โอ้โหเทพนคร โอ้โหนะฮะ รักรถจริงๆ อันนี้ก็เริ่มปักหัวเดี๋ยวก่อนนะฮะ คุณผู้ชมครับโอ้โหได้อารมณ์มากๆแอร์เย็นเพลงเพราะแถมแรงอีกต่างหากนะฮะเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะวิ่งกันจริงๆมาเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะกล้องจะอยู่กับผม เดี๋ยวนี้ขออนุญาตนะฮะ เก็บการถ่ายทำแบบนี้นะครับ ดูซิว่าวิ่งกันยังไงฮะ วิ่งเข้าเส้นเลย เพื่อไม่ให้เบรกไม่ให้ร้อนเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ยังไม่รีบเลยครับ
อ๋อเวลาวิ่งนี่ใช้ระยะเบรกแบบนี้คือทำไมฮะไม่ไม่เปลืองเบรกด้วย
ใช่ครับผมก็ค่อยๆแตะค่อยๆแตะไปดีกว่าครับ
อ๋อเพราะเรารู้ว่าเออมันมันยาวอยู่แล้วสนามนี้ค่อนข้างปลอดภัย
คือ ใช่ครับ ครับผมมันระยะเบรกคือมีระยะเบรกให้ประมาณสามสี่ร้อยเมตรอะคือพออยู่แล้วครับ
ครับ แต่ผมเห็นคุณหยองบอกว่าเวลาขับเนี่ยเชนเกียร์เนี่ยคือเรียกว่ายัดเข้าเลย
ใช่ครับคือไม่ยกคันเร่งครับก็เป็น step
จะได้แบบว่ามันอัตราทดแบบชิดมากๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นประมาณนี้ครับ
อ๋อคือยัดชิดเลยนะฮะ
คือรถเทอร์โบเดิมเราต้องยัดให้มันไวที่สุดอะครับ
ครับ
คือไม่ให้รอบมันร่วงครับถ้าเป็นเทอร์โบใหญ่อะนิดหน่อยได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นโบเดิมเราต้องยัดเอายัดเอาเลยครับ
นี่วิ่งนี่เทคเทคนิคนี้นี่เหมือนวิ่ง circuit เลยนะฮะหลักๆเพราะว่าผมวิ่ง
ครับผม
Vios One Make Race เนี่ยก็ไม่เคยยกเหมือนกัน
ใช่ครับผม
คันเร่งก็กดมิดไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผู้ชมครับได้ได้ลองแบบพอประมาณพอสังเขปนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้วิ่งใช้งานถนนได้ไหมฮะ
ใช้งานครับก็รถใช้งานแอร์เย็นเพียงพอครับรถลูกค้า
ไอ้ยังไม่พอคือขับได้เสมอแต่ว่า
ใช่ครับใช้งานได้ปกติครับ
อ๋อแต่ว่าคืออารมณ์อย่างเงี้ยคือวิ่งสนามก็ได้สนุกสนาน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับใจเป็นไงครับ
อะไร โอ้ย เรื่องเล็กแต่ว่าเรียกว่ามันนะฮะเรียกว่าใส่แบบเต็มที่แต่ว่าแล้วเวลาปกติอยู่จังหวัดอะไรครับ
เออผมเป็นคนพื้นเพอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ
แต่พอมาได้แฟนอยู่ที่นี่ก็เลยย้ายย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ
แล้วก็ไปแข่งทั่วประเทศด้วยถ้างานไหนมีงานมันๆ
ใช่ครับไปทุกที่ครับ ใช่ครับไปหมดครับไปทุกทุกสนาม
อืม โอ้โหได้อารมณ์นะฮะ
ว่าจะเป็นน้ำพองจอหอ
ครับ
แล้วก็กำแพงเพชรหรือจะเป็นพัทยาระยองแล้วก็คลองห้าที่เทพนครจะหลักๆคือตัวผมคือจะอยู่ที่เทพนครมากกว่า
อ๋อ ครับ อ๋ออยู่
ผมจะไม่ค่อยได้ไปไหนครับ
สนามปลอดภัยด้วยแต่ว่าฝนตกก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณหยองเนี่ยฝากคุณผู้ชมหน่อยว่าใครที่เป็นคนชอบแต่งรถนะฮะมีกระบะคันนึงอยากจะ
ถูกต้องครับ ครับผม
modify เต็มๆอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ให้วิ่งบนท้องถนนหรือว่าการ modify บางคนเพิ่งเริ่มต้นไง
ครับผม
คือควรจะศึกษาอะไรก่อนครับ
ครับเออหนึ่งอย่างก็คือว่าถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ถ้าชอบความแรงก็ modify รถได้ครับแต่ว่าเวลาการแข่งขันก็ขอให้มาแข่งในสนามจะปลอดภัยกว่าเยอะครับคือหนึ่ง safety เวลา
เออ นะฮะ
belt อะไรอย่างเงี้ยคือมันคือคือมันจะปลอดภัยกว่าข้างนอกเยอะถ้าเป็นเป็นอะไรมาเงี้ยคือกรรมกรรมการหรือว่าทีมอย่างสนามจะเป็นรถพยาบาลก็ดีอย่างเงี้ยครับคือเขาเขาเข้าได้แบบไวมากถ้าเป็นอะไรขึ้นไปอย่างสนามที่แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนคือทางผมก็หมุนไปคันนึง
ทั่วถึง เหรอ
คือฝนมันลินๆอย่างเงี้ยครับก็หมุนไปคันหนึ่งก็พังทั้งคันเลยครับแต่ว่าคือ safety ครับ ชนตุ้มก็ ถึงครับพวก
ถึง
ทางพวกกรรมกรรมการอะไรก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ที่นี่
ฮะ ครับก็เรียกว่าใครที่อยากจะเพิ่งลองเล่นนะฮะก็อย่างที่คุณหยองบอกไปนี่คือมีประสบการณ์แล้วแต่ว่าใครที่เรียกว่าเพิ่ง
ครับ
modify มาเนี่ยก็จริงๆใช้งบไม่ต้องเยอะมาก
ใช่ครับผม
ฝึกให้คุณคุ้นมือคุ้นอารมณ์ feeling การขับขี่คุมรถให้ได้ก่อนใช่ไหมครับถึงโมแต่วันนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันดูกล่องเนี่ยฮะ
ครับผม ครับผม
มาเต็มเหมือนกันนะฮะ
ตัวนี้จะเป็น boost speed คันเร่งไฟฟ้าครับตัวนี้จะเป็นกล่องหลักของ
อ๋อ
อี ซี ยู ครับ
อ๋อดีเซล
จะมีทั้งหมด
monster เลยแต่ตัวนี้ไปหลอกคันเร่งไฟฟ้าอันนี้ปรับก็คืออยู่ที่โหมดไหน
ครับผม ใช่ครับ โหมด E ครับเป็นโหมดที่เร็วที่สุด
อ๋อนี่เร็วที่สุดแล้ว
เพราะว่าช่วงที่เราต่อเกียร์อย่างเงี้ยคือเราต้องต่อให้ได้ประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับ
คุณผู้ชมที่ผมวิ่งนั่งไปเนี่ยนะฮะเขาเปลี่ยนเกียร์นี่เรียกว่าไม่ได้ยกคันเร่งเลยจับจับจับเหมือนเกียร์ออโต้เลยนะฮะแล้วก็มาเต็มหมดเมื่อกี้ความเร็วปลายก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน
ครับผมคันนี้วิ่งความเร็วปลายก็อยู่ประมาณ
นะฮะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ
อ๋อสำหรับสี่ร้อยสองเมตร
เข้า ครับสำหรับเทอร์โบเดิมแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
แล้วกินน้ำมันไหม
ถามว่ากินน้ำมันไหมคือบางสิ่งบางอย่างถ้าเราถ้าเราโมเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าใช้บนใช้งานบนหลังถนนถามว่ากินน้ำมันไหมก็คือมันไม่ค่อยกินนะครับถ้ามันลอยตัวไปแล้วแต่ถามว่าถ้าเราเวลามาแข่งเงี้ยเราก็จะเปิดโหมดโหมดกล่องตัวนี้คือมันจะเป็นโหมดที่แบบว่าปรับสมมติเราจะใช้งานก็จะเปิดเป็น
ครับ ครับ ฮะ
อย่างนี้คือปิดกล่องครับ
อ๋อนี่ปิดกล่องแล้วก็ใช้กล่องเดิมรถ
นี่คือปิดกล่องครับ อันนี้คือโหมดขับเล่นครับบนท้องถนนทั่วๆไปอันนี้แข่งครับ
อ๋อเหรอ ก็คือ High Boost
ใช่ครับผม
โอ้ฉลาดมากเลยนะฮะปัจจุบันนี้กล่องแต่ละอย่างและนี่ก็เหมือนกันเครื่องเครื่องนี้ใช้เทอร์โบอะไรฮะคันนี้
ครับผม คันนี้เป็นเทอร์โบ วี จี เอส แปรผันของ Isuzu ครับ แต่เป็นวี
อ๋อ
จี เอส ครับ
อัตรา boost อยู่ที่กี่ปอนด์ฮะ
คันนี้ boost ถ้าเวลาแข่งจริงผมจะปรับ boost ให้ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ปอนด์ครับ
ห้าสิบห้า
ครับผม
ไม่น่าละควันดำเชียว
คือมันมันมันจะดีกว่าโบแบบคล้ายๆ supercharge โบลูกเก่าถ้าโบโบลูกเก่าเป็นพวก ดีแม็ก ธรรมดาเงี้ยมันจะ boost ได้เต็มที่แค่ สี่สิบสาม ปอนด์
อ๋อมันจะเป็นเหมือนแรงดันต่ำนิดนึงนะฮะ
ทีนี้ ถูกต้องครับแล้วพอได้โบลูกนี้มาเราก็เลยขยายความจุขยายอะไรเข้าไปเงี้ยมัน boost ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ปอนด์ครับ
ยัดเต็มที่เลย
ใช่ครับ
โอ้โหได้อารมณ์มากๆคุณผู้ชมฮะเรียกว่าวันนี้นะฮะได้ทั้งความรู้นะฮะทั้งความแรงนะฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม
ขับขี่ปลอดภัยเสมอ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยผมขออนุญาตให้พิธีกรสาวผมเนี่ยได้นั่งลองอีกหนึ่งครั้ง
ได้ครับผม
นะฮะขอบคุณมากนะฮะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ได้ความรู้มากๆต้องขอบพระคุณมากเลยนะฮะสำหรับคนใจดีแล้วก็เป็นนักแข่งที่มีคุณภาพนะครับรวมถึง เป็นนักซิ่งต้องซิ่งเฉพาะในสนามเท่านั้นนะฮะนี่คือคอนเซปต์ของพวกเราอยู่แล้วนะครับ
แป๊บนึงครับขอแนะนำพี่อาให้
ใครฮะใครฮะ
พี่อาครับเป็นคนจูนรถ
มาครับมาฮะ เดี๋ยวต้องแนะนำคนจูนรถนิดหนึ่งผู้ชมไอ้นี่คือคนจูนรถ
คนนี้จะเป็นคนจูนรถครับ
อ๋อสวัสดีครับ เป็นผู้จูนคันนี้
ครับผม
เป็นไงฮะความแรงครับความพอใจ
ก็ ถือว่าดีครับถือว่าดีครับ
นี่คือนี่คือกล่องที่ผมเห็นใช่ไหมแต่ละโหมดแต่ละโหมดเนี่ยนะฮะใช้เวลานานไหมฮะทำคันนี้ฮะ
ใช่ครับบล็อกอี ซี ยู ครับผม
คันนี้ก็จริงๆอู่เขาเซ็ตมาดีอยู่แล้วอะครับ ก็ จูนไม่นานครับ จูนประมาณสองสามรันก็ได้แล้ว
คุณผู้ชมเรียกว่าเนียนมากๆนะฮะก็ติดต่อกันได้นะฮะ
ครับผม
ก็ใครที่จะใช้บริการนะครับก็รถทุกแบบทุกสไตล์ถนัดอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็คงเป็นดีเซลครับ
ดีเซลนะครับคุณผู้ชมลองดูขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ เต็มใจคุณผู้ชม ชาชา บีมคุยแล้วเดี๋ยวชาชาต้องเข้าไปนั่ง ลองดู
สบาย
คุณผู้ชมครับวันนี้ชาชานะฮะชาพร้อมไหม
พร้อม
โอเคนะฮะเรื่องนักแข่งเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วยังไงฝากด้วยนะฮะ ฝนเริ่มตกแล้วนะฮะก็ safety first นะคุณผู้ชมครับรีบวิ่งที่สนามแห้งก่อนดีกว่า
ทำไมเมื่อกี้ถามว่าปลอดภัยไหมคะเขาบอกว่าน่าจะนะคะปะ แปลว่าอะไร
<laughs> ก็น่าจ่าไงเอาเถอะชา บ้างเป็นไง
อะไรนะคะ
นั่งอะเป็นไง
สนุกดีแต่ว่าแบบมันมันไม่ได้มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ว่า พอถึงเส้นชัยแล้วอะมองไม่เห็นทางแล้วชาเป็นคนตาถั่วอยู่แล้วอะชาก็ทำอย่างเงี้ยไหนวะแบบไหนทางมองไม่เห็นทางอะ
เออ อ๋อคือถ้าเป็นชา
มันมืด
ขอโทษขอโทษ
ถ้าเป็นชาขับนี่ตายไปแล้วฮะ
ตะกี้จิบจิบ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมกางเกง
เดี๋ยว
เขาอะไปเปลี่ยนมา
เดี๋ยวข้างหน้าลองวิ่งลองรถวิ่งก้าวดูไหม
ได้ได้ได้
อะไรคือวิ่งก้าว
วิ่งเก้าคือเก้าวิไง
ไม่หรออันนี้คือกี่วิคะประมาณ
ตะกี้สิบกว่ามั้งพี่ว่าน่าจะสิบสาม
สิบสามเขาบอกเขาวิ่งเวลาดีสุดคือสิบสามจุดหนึ่ง
ใช่แต่วันนี้อาจจะวิ่งไม่ได้เต็มที่เพราะเขาบอกว่าเขาคือถนนมันเปียกไง
ใช่ถนนเปียก
ใช่อันตรายนะฮะยังไงขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วกันนี่คือกูรูของเราในวันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ชมครับไปชมช่วงหน้าต่อไปดีกว่านะฮะกับ Race Chill วันนี้พาไปชิลไหนกันดีไม่รู้ ไม่รู้อะสักที่เดี๋ยวไปกัน
ตามไปดูตามไปดู